10 เบอร์สายด่วน แจ้งเหตุฉุกเฉินในเทศกาลปีใหม่ 2566 นี้ เซฟเก็บไว้ มีไว้อุ่นใจกว่า มีเบอร์สำคัญอะไรบ้าง ฟังด่วน ก่อนจะไปรับชม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ 10 เบอร์สายด่วน แจ้งเหตุฉุกเฉินในเทศกาลปีใหม่ 2566 นี้ ใครเดินทางใกล้ไกล ท่องเที่ยวหรือกลับภูมิลำเนา อย่าลืมเซฟเก็บไว้ มีไว้อุ่นใจกว่า ไม่ต้องเสียเวลาหาเมื่อเจอเหตุ หมายเลข 191 แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย หมายเลข 1155 ตำรวจท่องเที่ยว หมายเลข 1192 แจ้งรถหาย หมายเลข 1193 ตำรวจทางหลวง หมายเลข 1543 สายตรงทางด่วน หมายเลข 1669 เจ็บป่วยฉุกเฉิน หมายเลข 199 ดับเพลิง หมายเลข 1197 ข้อมูลการจราจร หมายเลข 1554 หน่วยกู้ชีพวชิรพยาบาล หมายเลข 1146 กรมทางหลวงชนบท ที่มาของข่าวกองบังคับการปราบปราม ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกรมประชาสัมพันธ์ ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังรับชม และเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ